ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนความคิดสร้างสรรค์ ไปดูกันเลยว่าเหล่า Minecraft จะสร้างสรรค์อะไรออกมานะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาฝึกทักษะความคิดทางสร้างสรรค์กัน ฮะ ความคิดสร้างสรรค์เหรอครับคุณครู มันคืออะไรอะครับ Architect Skill เหรอครับ อ๋อทำไมนายไม่รู้ว่า Architect Skill มันก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างบ้านไงไอ้ไฟ นายนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆนะฮะแล้วมันคือ ความหมายที่นายบอกนี่มันใช่จริงๆเหรอ เอ้าก็แน่นอนอะสิความหมายที่ฉันบอกนั่นก็คือเป็นการสร้างบ้านไง อ๋อ ทำไมต้องลากยาวเสียงขนาดนั้นนะฮึ เอาล่ะ เงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีภารกิจให้นักเรียนทุกคนสร้างบ้าน แต่มันไม่ใช่บ้านธรรมดานะ ละมันคืออะไรอะครับ ไม่ใช่บ้านธรรมดา พวกเราต้องสร้างบ้านจากทราย มันก็คือเรียกว่าปราสาททรายนั่นเอง แบบนี้เลย โอ้มันดูยากนะครับ แต่ก็น่าทำครับ ตื่นเต้นชะมัดเลย นั่นสิครับ ผมอยากทำแล้ว ผมก็อยากทำแล้วครับ ไปกันเลยดีไหมครับคุณครู นั่นสิครับ ผมตื่นเต้นอยากจะไปจะแย่แล้วเนี่ย นั่นสิครับคุณครู ไปกันเลยไหมครับ ไปกันเลยดีกว่าครับคุณครู เอ้ยไปกันเลยดีกว่านะครับ เอ๊ะผมตื่นเต้นอยากทำแล้วครับคุณครู ไปกันเถอะ เอาล่ะ ถ้าอยากจะไปมากนักน่ะเหรอ ก็ทำตัวให้มันอยู่สงบสงบได้ไหม นี่เล่นอะไรของนายสเกเลตัน พอดีว่าผมกำลังคิดอยู่ครับ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า นายนั่นแหละเป็นคนแรกที่ต้องไปสร้างปราสาททราย ครับผมก็ได้ครับ ถ้าใครที่สร้างปราสาททรายดีที่สุดในวันนี้ คุณครูจะให้คุกกี้ไปเลย กินไปทั้งปีเลย ฮะ มีชิ้นเดียวกินทั้งปีเหรอครับ มันคือคุกกี้พิเศษที่สามารถงอกออกมาได้ทั้งปี โอ้โหน่ากลัวนะครับเนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาล่ะ ไปกันเลยดีกว่า โอเค มากันครบแล้วใช่ไหม งั้นก็ไปเริ่มกันเลย ไปเตรียมทรายกันได้เลยทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามาดูเหล่า Minecraft เขากำลังเตรียมทรายที่จะสร้างปราสาทกัน ไปดูกันเลยนะว่าพวกเขาอ่ะจะทำได้หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้เหล่า Minecraft ด้วยนะคะ
I don't like sand. I don't give up.
โอ้เอนเดอร์แมนทำไมสายนายเยอะขนาดนี้
ไอ้ นั่นน่ะสิสายนายเยอะ ส่วนฉันน่ะเหรอคิดออกแล้วว่าจะทำอะไรดี
ฮะ
ทำไมไฟดับล่ะสงสัยความคิดนั้นมันหายไปเรียกกลับมาหน่อย <laughs>
All right, all right, all right.
เอาล่ะครูให้เวลา1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ทุกคนต้องเสร็จ โอ้แอปเปิลลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยกินงำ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  เอาล่ะ จะหมดเวลาแล้วนะเหลืออีกไม่กี่นาทีเอง เสร็จกันหรือยัง เอได้ยินเสียงใครกรนนะ อ้าว เจ้าวิเทอร์ ทำไมไปนอนแบบนั้นล่ะ วิเทอร์ ตื่นขึ้นมาแล้ว เพื่อนๆเขาเสร็จกันหมดแล้วนะ วิเทอร์ ตื่นได้แล้ว วิเทอร์
เฮ้ยตกใจหมดเลยครับผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ้าวก็ใช่น่ะสิ ก็นายไม่ยอมตื่นนี่เพื่อนๆเขาสร้างปราสาทกันไปถึงไหนแล้วทำไมนายไม่ยอมตื่นไปสร้างปราสาทกับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับผม
เอาล่ะ เริ่มที่คนแรก นายคีปเปอร์
ครับผม ผมคนแรกเลยเหรอครับ
เธอนั่นแหละคนแรก
ครับ
ทำไมนานจังล่ะคีปเปอร์
นี่ครับปราสาทของผมเป็นยังไงบ้างครับถูกใจคุณครูหรือเปล่า
ก็ใช้ได้อยู่นะคีปเปอร์ ถือว่าดีเลยแหละ เก่งมากคีปเปอร์ ทำได้ดีมากวันนี้
ขอบคุณครับคุณครู
เอาล่ะ ไปประจำที่ได้ ครับ เอาล่ะ สลามคนถัดไป
ครับผม
ผมจะเปิดแล้วนะครับ นี่ครับ มันคือปราสาทของผม โอ้ใหญ่มากเลยสลาม
นั่นนะสิใหญ่มากๆเลยอ่ะตื่นตาตื่นใจชะมัดอ่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลยสลาม นายเก่งมาก ตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆ สุดยอดมากสลามเก่งมากเลย เอาละคนถัดไปเจ้าแก๊ส
นี่ครับปราสาททรายของผม
เอ๊ะ ทำไมคุ้นๆล่ะ เหมือนของเจ้าคีปเปอร์เลย
อ๋อ พอดีว่าสร้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็เลยก๊อปคีปเปอร์มานิดหน่อย แต่ว่าของผมมาสูงกว่าเจ้าคีปเปอร์นะครับ
โอ้สูงมากเลยอ่ะ จะทะลุท้องฟ้าอยู่แล้วนะเจ้าแก๊ส
ใช่ครับ เพราะผมอ่ะตั้งใจสร้างให้มันสูงที่สุดทะลุท้องฟ้าไปเลยยิ่งดีครับ
ก็ใช้ได้อยู่นะ เจ้าแก๊ส เอาละคนถัดไปซอมบี้
นี่ครับปราสาททรายของผมครับคุณครู
โอ้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยซอมบี้
เอ แต่ว่ามันคุ้นๆนะ
สถานที่นี้มันคุ้นมากเลยอ่ะ ทุกคนคุ้นหรือเปล่า มันคล้ายๆเลยนะ คล้ายๆเลย เอาละมาพูดมากทำเพลง ใช้ได้มาก ซอมบี้เก่งมาก แต่มันคุ้นๆนะ
ครับคุณครูคุ้นอะไรอ่ะ คุณครูพูดไม่จบอ่ะ
เอาละสเกเลตัน
ครับ นี่ครับปราสาททรายของผม
เออมันคือพีระมิดหรือเปล่า สเกเลตัน
ใช่แล้วครับ มันคือพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ ไม่มีใครสร้างได้เท่าผมแล้ว
โหยทำไมนายขี้โม้ขนาดนี้อะนั่นน่ะสิขี้โม้มากเลยอะไม่ไหวเลยสเกเลตัน
อย่าว่าผมนะครับ ผมตั้งใจทำมาตั้งนานกว่าจะได้ขนาดนี้อะครับ ผมเก่งใช่ไหมครับคุณครูชมผมหน่อยกันนะ ขอกำลังใจหน่อยเถอะ
เออ เก่งก็ได้ เอาล่ะ เก่งมากสเกเลตัน ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจชมก็ตาม เอาล่ะ คนถัดไปเอนเดอร์แมน
ผมแล้วครับ เออ นี่นะครับปราสาททรายของผมก็จะเป็นขนาดนี้แหละครับคุณครู มันก็จะดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับคุณครูสุดยอดเลยใช่ไหม
ว้าว สุดยอดมาก เหมือนปราสาทในเทพนิยายเลยเอนเดอร์แมน
เฮ้ย ไอ้หน้ามานายเก่งจังเลยวะ ไม่น่าเชื่อแล้วนายจะทำได้ มันแน่นอนอยู่แล้ว คนในเทพแบบฉันเนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว แล้วฉันทำได้ทุกอย่างแหละขอให้บอกมา
สุดยอดไปเลยเอนเดอร์แมน นายเก่งมาก ขอบคุณครับคุณครู
Hold up. Wait a minute.
เอาละคนถัดไป ซอมบี้พิกแมน
ครับผม
ผมซอมบี้ครับ มาดูผลงานของผมเลยครับ ผมจะเปิดแล้วนะ นี่แหละครับผลงานของผม มันคือป้อมปราการ เฮ้อ คุณครูให้สร้างปราสาทนะ ไม่ใช่ป้อมปราการ
นี่นายเข้าใจผิดหรือเปล่าซอมบี้พิกแมน
มันก็คล้ายๆปราสาทอยู่นะ ในปราสาทมันก็ต้องมีป้อมปราการหรือเปล่า เอาล่ะ เจ้าซอมบี้ ไหนคุณครูขอไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ ว่าป้อมปราการของนายมันคือปราสาทขนาดไหนเนี่ย ฮะ มันใช่หรือเปล่า
ไอ้ตลกชะมัดเลยอะ
เฮ้ย อย่ามาขำฉันนะ เจ้าวิเทอร์ พอมาดูใกล้ๆแล้ว ก็ว้าวเหมือนกัน เอาล่ะ นี่เอาไปเลย นี่เธอชนะแล้วนะ
อะอะไรกันครับป้อมปราการชนะเหรอครับ
ฮะ
อะไรครับงงไปหมดผมก็งงครับ
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน คุณครูชอบอันนี้ที่สุด
ฮะเมื่อกี้ยังบอกไม่ชอบอยู่เลยนะครับมันยังไงนะครับเนี่ย
เอา อะไรกันนะครับ
อันนี้ของผมครับคุณครูของผมอะดีกว่าอีก ผมต้องเป็นผู้ชนะนะครับจริงๆแล้วอะ
เอาล่ะทุกคนเราขอจบคลิปแค่นี้ดีกว่า เจ้าวิเทอร์มันงอแงแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ บายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เราหายไปนานเลย คิดถึงกันไหม วันนี้ขอเสนอตอน วิ่งอีกแล้วไปดูกันเลยว่าเราจะวิ่งทำอะไรกัน อ๋อ รู้แล้ว เราก็จะวิ่งไปหาสาวพยาบาลเซ็กซี่ไงครับ เอาล่ะ อย่าให้มันมากนะพิกแมนมันจะเกินไปแล้วนะแกเนี่ยนะ
ครูครับต้องให้บาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เพื่อจะวิ่งไปรักษาไง ซอมบี้
แกนี่มันโง่จริงๆเลยใครจะไปคนแรกครับ
ก็นายไงพิกแมนไปเลยโอ้ยตลกชะมัดเลยฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย เอาอันนี้แล้วกันเพื่อที่จะได้วิ่งได้ อุ้ยวิ่งฉลุยเลย ว่าแต่ฉันต้องเลือกอะไรแล้วเนี่ย มันช่างดูแปลกๆ อุ้ยน้องสาวทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับผม อุ้ยจุ๊บมาแบบนี้พี่ใจละลายหมดเลยเนาะ ไม่สิ พี่เตือนได้แล้ว ต้องวิ่งไปต่อแล้ว รู้ไหมเนี่ยว่านี่มันไม่ใช่ทางอะอะไรกันครับทุกคนดูสิพิกแมนมันหลงสาวจนหัวปักหัวปัง หัวปักหัวปัง หัวปักหัวปั๊มเลยอะเลือกอะไรดีนะ เอาอันนี้ละกัน สวัสดีน้องพยาบาลคนสวยช่วยรักษาพี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะฉีดยาให้โอ๊ยทำไมมันเจ็บแบบนี้ล่ะ
เอ้ยแต่ก็หายแล้วอะขอบคุณมากเลยนะน้องสาว
ฉันขอวิ่งข้างล่างแล้วกัน เอาอันนี้แล้วกัน ว้าวฉันกำยำมีกล้ามเป็นมัดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยได้มาต่อยกันไหมอ่ะ
พิกแมนนะพิกแมนเกือบไปถึงเส้นชัยแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เอาล่ะคนถัดไป Wither Skeleton
ครับผมเอ้ยไม่ใช่ Wither ครับผมคือสไปดี้
Spider Enderman ครับโอ้ยโหเอ้ยฉันอยากจะลองเสี่ยงกับ คำว่าเลวจังเลย
มันจะตื่นเต้นขนาดไหน
ลองเลยแล้วกัน
เอาขาเข้าไปก่อนข้างๆเอ้ยใจสั่นเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยตัวอย่างกับยักษ์เลยอะไม่น่าเข้ามาเลย
แต่นาย
ไอ้ลงเข้ามาก็แล้วนายต้องเจอแบบนี้
อ้ายจะหายใจไม่ออกเดี๋ยวนะ โอ้ยช่วยด้วย ชมน้ำหน้าอยากลองดีนี่นะแต่ Wither
โอ้ยกระดูกฉันหักหมดแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า น่าอยากลองดีดีนักนี่
ทำไมซอมบี้
พร้อมก็ได้ครับ
ไปเลย let's go เฮ้ยมาทางนี้ไหมล่ะสนุกนะ <gasps> ไม่ไปครับผมไม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
TNT เหรอ โอ้ หมดไส้หมดพุงเลยทุกคน
ฉันต้องเอากล่องพยาบาลอันนั้นสินะ โอ้ยทำไมรถมันแว้นขนาดนี้ล่ะหยิบไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ไม่นะมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยเจ้ากล่องพยาบาล ฉันขอละขอได้ไหม
โอ้ยนายจะซิ่งไปไหนเนี่ยฮะซอมบี้ไม่ได้สักทีเสียเวลาชะมัดเลย
ก็พยายามอยู่เนี่ย
ก็มันไม่ได้เนี่ยอ้ออ้ออ้อ
RIP
ถัดไป skeleton พร้อมไหม
ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับถึงตามผมแล้วนี่ผมจะไปอย่างระมัดระวังที่สุดเลย เฮ้ยเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรือเปล่า โอ้ยฉันไปกินยาพิษเหรอโอ้ยฉันเข้าใจผิดวิญญาณฉันออกจากร่างแล้ว นั่นมันสวงสวรรค์นี่นา ว้าวฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์อย่างสบายใจ ฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์แล้ว
กลับมานี่เลย skeleton ใครบอกให้นายไปสวรรค์ไปนรกกับฉันดีกว่า
งั้นฉันกลับและภารกิจเรียบร้อย
คนถัดไป Wither
ครับผมกำลังจะไปแล้วนะคะ แวบมาอย่างรวดเร็ว มันต้องแบบนี้เอามารวมกันให้หมดเลยฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วมันต้องแบบนี้สิมันถึงจะเป็น Wither
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเราจะพยายามอัปเดตคลิปทุกวันนะอย่าลืมกันล่ะบ๊ายบาย